ไหนลูก แสนรู้ แสนรู้ แสนรู้ลูกสาวพ่อโอ๊ตนี่คนเก่ง จ้า เออคุยแล้ว คุยแล้วจ้า เอาคนเก่ง นะ จ้า จ้า เดี๋ยวดิ สวัสดีค่ะ คุยไหนลูก <laughs> กินอย่างเดียวอ่ะลูก น้องแสนรู้ ลูกสาวพ่อโอ๊ตพ่อโอ๊ตดูแลน้องอยู่ นี่ พ่อโอ๊ตรักหนู แสนรู้คนเก่งลูก พ่อโอ๊ตต้องดูใกล้ชิดตลอดเลย ให้ขนมกินตลอด ลูกสาวคุณพ่อเนาะ คนสวย อ้าว นี่น้องแสนรู้ น้องยุ้ยอยู่ตรงนู้นจ้า น้องยุ้ย น้องแสนรู้
ลำบากมาเมินมาอยู่สบาย
จ้า คนสวย ต้องเคี้ยวหน่อยลูกระวังติดคอลูก เออ คุยแล้วคุยเก่งคุยกับพ่ออยู่ น้องเขาคุยกับพ่ออยู่จ้า จ้า เสียงหวานสาวเหนือต้องเสียงหวาน จ้า สาวเหนือเสียงหวาน
อยู่ภาคใต้ทำมาทรมาน
จ้า นั่นคุยแล้ว จ้ะ ไหนลูกโอ้
มีนา มีนาอยู่ไหนอะค่ะ
จ้า
<laughs>
<laughs>